สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม เนนติส กับเกม Romancing Saga Re;Universe อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอเสนอบทอีเวนต์หอคอยศักดิ์สิทธิ์คอปเปเรียนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส เอส Channel นะครับ ครับผมเราก็จะมาเริ่มตอนที่หนึ่งกันเลย ตอนที่หนึ่งนะครับ ครับ ครับ แบบว่าเป็นเกมที่พิลึกดีแท้ๆนะ แหม่ไม่น่าเชื่อของแบบนี้จากกลนี่มันอะไรกัน ไอ้ของสิ่งนี้มันอะไรกัน โอ้งี้นี่เอง อันนี้ก็ทำแบบนี้ อืม อันนั้นก็ทำแบบนั้น ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมไปเลย คนที่สร้างเจ้าคือคนอัจฉริยะที่ไม่ต่างกับฉันเลยนะเนี่ย ครับครับ เข้าใจแล้วรีบเข้าไปในเกรฟกันเถอะ ริส เธอเป็นนักรบเกรฟที่รับหน้าที่เป็นผู้นำหน่วยในภารกิจ ครั้งนี้นะ พวกเราจะปฏิบัติตามคำสั่งของเธอ แต่ฉันยังเป็นแค่นักรบเกรฟฝึกหัดนะคะ อีกอย่างเพิ่งจะสอบผ่านเป็นนักรบเกรฟไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองด้วย ถ้าว่าไม่มีพลังของทุกคนฉันเองก็คงทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ อุปกรณ์ขับเคลื่อนที่ดูเป็นศิลปะเช่นนี้ แถมยังมีแผงวงจรควบคุมนี่อีก ช่างละเอียดหล่อนเหลือเกิน เจ้าเป็นตัวอะไรกันเนี่ย หมายเลขควบคุมการผลิต ที จี สองหกศูนย์ ยืนยัน ไอ ดี เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ แปดเจ็ดแปดสอง หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ยาวไป คุณลุงปลาหมึกที่ตั้งชื่อให้ว่า ที จี สองหกศูนย์ แล้วศาสตราจารย์ฮิราคะ รู้อะไรเกี่ยวกับภารกิจสำคัญระดับ เอส ของผมบ้างไหมครับ ภารกิจสำคัญระดับ เอส พูดถึงเรื่องอะไรกัน ไม่เห็นจะเข้าใจเลย เจ้าเนี่ยเป็นของล้ำค่าที่มีวิญญาณของผู้ประดิษฐ์อัดแน่นอยู่ด้วยอย่างแน่นอนเลย โอ้ยพอได้แล้ว เอาไว้จบภารกิจก่อนได้ไหม จากนั้นจะสำรวจหรือทำอะไรไอ้จักรกลนี่ก็ตามสบายเลย ตอน เครื่องจักรต่อสู้อัตโนมัติขับเคลื่อนด้วยสองขา มีบ้านหลังเล็กๆตรงนั้นด้วยหรือเนี่ย ได้ยินว่าคุณสมบัติของนักรบเกฟคือมีความสามารถในการมองเห็นวิชั่น ลิส เธอก็มีพลังที่ไม่แพ้โพลูก้าเลยเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นนั่นคือ ใช่แล้วล่ะ มิชชั่นแรก โอ้ ยืนได้แล้ว อุ้ย ขยับได้ด้วย เจ้าเป็นใคร เย่ พูดได้ด้วย ในที่สุดก็สมบูรณ์แบบ ฉันคือฮิราคะ รุ่นที่สิบแปด เป็นนักประดิษฐ์อัจฉริยะ และเป็นผู้ให้กำเนิดเจ้า หืม ดูไม่ต่างกับตาแก่ไม่เอาไหนเลยนะ ฝากตัวด้วยแล้วกัน คาดการณ์จากรอบนอกของตัวหอคอยแล้วคิดว่าใช่คนที่ถูกจองจำจับอยู่ในตอนนี้จะเป็น คอปเปเลียจากกลต่อสู้ขับเคลื่อนอัตโนมัติเดินสองขาได้อย่างอิสระ ใช่ไหมคะ ตอนที่รับภารกิจมาก็ได้ยินเนื้อหาคร่าวๆจากคุณวอลเดอร์แล้วล่ะค่ะ อาจจะปากเสียไปสักหน่อย แต่คอปเปเลียเป็นผลึกแห่งวิญญาณของเผ่าฮิราคะเลยนะ เปรียบเสมือนเป็นลูกของพวกเรา ถือกำเนิดขึ้นมาจากการค้นคว้าและทดลองมาเป็นเวลานาน ตอนฝากตัวด้วยนะ ฉันฮิราคะที่สิบแปด นักประดิษฐ์อัจฉริยะ ฝ่าบาท ในที่สุดตระกูลฮิราคะของกระผมก็สามารถทำความฝันให้เป็นจริงได้ ตุ๊กตาเคลื่อนที่อัตโนมัติเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ผมจัดการให้มันสามารถตอบสนองต่อของเสียงของฝ่าบาทได้แล้ว นำไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ เชิญใช้ได้ตามสบายเลย โอ้ จักรพรรดิเองเหรอ ฝากตัวด้วยนะ ตุ๊กตาปากเสียแท้ เวกเตอร์ วิชั่นเมื่อกี้นี้มัน ข้าเนี่ยนะ เป็นจักรพรรดิ ตุ๊กตาตัวนั้นพูดอะไรน่ะ กับผมเองก็จำช่วงเวลานั้นได้เหมือนกันครับ เล่าให้ฟังหน่อย หลังจากที่ฝ่าบาทเจราจัดการกับเจ็ดวีรคนอย่างคุจินชิกับบล็อกคอนได้กลับพลาดพลั้งเสียชีวิตลงในระหว่างที่สู้กับร็อกบูเก้ หลังจากนั้นตำแหน่งจักรพรรดิก็ถูกสืบต่อไปยังท่านเฮกเตอร์เช่นนั้นครับ ท่านเจราตายระหว่างต่อสู้เนี่ยนะ ถ้างั้นข้าไม่ไม่สามารถปกป้องท่านเจราได้เลย อย่างนั้นเหรอ นอกจากนี้ข้าซึ่งเป็นเพียงแค่ทหารรับจ้าง ทำไมถึงเปลี่ยนไปสืบทอดตำแหน่งจักรพรรดิงั้นล่ะ ตอนสืบทอดตำแหน่งองค์จักรพรรดิ ตอนที่รับสืบทอดตำแหน่งจักรพรรดิต่อจากท่านพ่อ ข้าก็ตัดสินใจว่าจะถวายชีวิตนี้เพื่อการต่อสู้กับเจ็ดวีรชน เรียกว่าข้าได้เตรียมใจตายเอาไว้อยู่แล้วล่ะ ท่านเจราว ข้าเองก็เช่นเดียวกัน หลังจากข้าได้รับรู้ถึงความองอาจของท่านเจราวในระหว่างที่ข้าปราบกอบลิน ข้าก็ได้เตรียมใจเอาไว้แล้วว่าจะต้องปกป้องท่านเจราว แม้ว่าจะต้องแลกกับชีวิตของข้าก็ตาม แต่ว่าข้าก็ไม่สามารถปกป้องท่านไว้ได้ ท่านก็เลย ตรวจสอบพลังงานที่แผ่ออกมาจากด้านขวามือได้ แต่ไม่มีปฏิกิริยาของสิ่งมีชีวิต มาแล้วสินะ วิชั่นต่อไป ท่านฮิราคะ ข้าจะต้องไปที่อวารอน พูดอะไรของเจ้าน่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทำไมใช้คำพูดคำจาแบบนั้น แถมยังขยับเดินได้ด้วยตัวเอง เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ข้ากลายเป็นองค์จักรพรรดิไปแล้ว ข้าได้รับชีวิตที่แท้จริงจากการสืบทอดวิญญาณขององค์จักรพรรดิ ขอบคุณที่ช่วยดูแลตลอดมาตอนเช็ดน้ำตา ปราสาทอวารอน จักรวรรดิวาเลนนุ ณ คลังที่มืดสลัวหลังจากที่ตุ๊กตาสิ้นสุดภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ประหลาดจังเลย รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงที่ไพเราะจากที่ไหนสักแห่งเลย บางทีนั่นอาจจะเป็นเสียงในใจของคุณฮิราคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นมันมีประโยชน์ต่อจักรวรรดิล่ะก็ เท่ากับว่ามีค่าควรแก่การสร้างมันขึ้นมา ทว่าตัวคอปเปเรียเองคิดเห็นหรือรู้สึกอย่างไรนั้นข้าไม่รู้เลย ท่านคอปเปเรียได้รับภารกิจระดับสำคัญระดับ เอส จากท่านศาสตราจารย์ฮิราคะ และได้ปฏิบัติภารกิจจนลุล่วง ที จี สองหกศูนย์ จี เจ้า พูดเรื่องน่าดีใจเสียเหลือเกิน นั่นสินะ คอปเปเรียจัดการภารกิจจนรู้เรื่องได้อย่างงดงาม จริงๆ แต่น่าแปลกนะ ถ้าอย่างนั้นคอปเปเรียที่จะต้องปรากฏตัวจากประตูแห่งแสงก็จะต้องเป็นหุ่นยนต์ที่เสียหายไปแล้วสินะตอนภารกิจสำคัญระดับ เอส เฮกเตอร์ ข้ายังไหวแต่ท่านเจเราล่ะครับ ข้าไม่เป็นไร ข้าสบายดีอย่าฝืนนักเลยนะ เฮกเตอร์ ไม่ครับ ข้าจะต้องทำ จะต้องทำเต็มที่เพื่อปกป้องท่านเจเรา อย่างน้อยในโลกนี้ ข้าจะต้องทำให้ลุล่วงให้ได้ นั่นคือภารกิจระดับ เอส ของข้า ข้าจะไม่แพ้หุ่นยนต์หรือตุ๊กตาเป็นอันขาด อืม ฝากด้วยนะเฮกเตอร์ ตรวจจับพลังงานที่ทำกำลังเข้ามาใกล้จากทุกทิศทาง คาดการณ์ว่าจะเป็นกลุ่มสัตว์ประหลาด ทาริส ประตู ประตูแห่งแสงจะปรากฏขึ้นมาแล้วครับ ทุกคนช่วยมอบพลังให้ฉันอีกสักครั้งนะคะ ตอนคอปเปเรียแสนสำคัญของฉัน หมายความว่ายังไงกัน ทำไมเจ้าถึงขยับได้ พูดอะไรของเอ็งอะ คุณฮิราคะ หรือว่าจะนำคอปเปเรียที่อยู่ในคลังของปราสาทกลับไปด้วยหรือเปล่าคะ ครับ แต่ว่าผมหาชิ้นส่วนแกนกลางที่สำคัญประหนึ่งเป็นชิ้นส่วนของหัวใจของมันไม่ได้เลยครับ ก็เลยตัดใจที่จะซ่อมไปแล้วนะครับ อะไรกันเจ้าน่ะ หยุดนะ อย่ามาแตะฉันนะ เดี๋ยวเตะกิ้งเลย วิเคราะห์ข้อมูล รวบรวมข้อมูล รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์เสร็จสิ้น ยืนยันการฟื้นฟูส่วนแกนกลาง บ้าน่ะ ฟื้นฟูได้งั้นเหรอ ไม่แน่ว่าหลังจากที่จัดการเจ็ดวีรชนได้ ฮิราคะในโลกอนาคตอาจจะได้ชิ้นส่วนและซ่อมจนเสร็จไปแล้วเลยก็ได้นะ ฮิราคะที่หนึ่งร้อยน่ะหรือครับ อาจจะนะ เอ้ย ไอ้กระป๋องกลมกิ้ง ขืนมาจับอีกเดี๋ยวแม่ต่อยชิ้นส่วนหลุดเลยนี่ อืม ถ้าเป็นไปได้ ก็อยากให้ตัวที่พูดจาไพเราะออกมากกว่านี้แฮะ ไม่หรอกครับ สำหรับผมแล้วเด็กคนนี้ก็เป็นคอปเปเรียที่แสนสำคัญเช่นกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทหอคอยแสงคอปเปเรีย รอติดตามตอนต่อไปได้ในสัปดาห์หน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส เอส Channel สำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย